พฤหัสคู่ธาตุกับจันทร์ คู่สมพลกับอังคาร คู่ทรัพย์กับศุกร์ คู่มิตรกับอาทิตย์ คิดปรึกษากับพุธ คู่พลิกผันกับเสาร์ วันศุกร์ คู่มิตรกับอังคาร คู่ธาตุกับพุธ คู่สัมพันธ์กับจันทร์ คู่สมพลกับอาทิตย์ คู่ทรัพย์กับพฤหัส คู่ทุกข์กับเสาร์ วันเสาร์ คู่เปลี่ยนแปลงกับพฤหัส คู่ศัตรูกับอังคาร คู่ธาตุกับอาทิตย์ คู่พลัดพรากกับจันทร์ ทุกข์มหันต์กับศุกร์ คู่สมพลกับพุธ